สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ YAMAHA FINN นะครับผม ปี 22 นะครับคันนี้ สภาพสวยมากนะครับ ไมล์หลักร้อยโลนะครับ สภาพนี้หาไม่ได้แล้วนะครับผมหาได้จากโชว์รูมมือหนึ่งนะฮะแต่คันนี้มือสองสภาพมือหนึ่งดูจานนะครับ สวยกิ๊บนะครับ มีแค่รอย ชุดสีสวยเลยนะครับผมตำหนิแทบไม่มีนะฮะเครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับน็อตยังใสทุกตัวนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะฮะดูยางหน้าหลัง พร้อมใช้งานตัวรถนะครับ ซื้อไปขับขี่อย่างเดียว ดูเลขไมล์นะครับคันนี้วิ่งมา 370 โลแท้นะฮะ สายจอดเลยคันนี้เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยนะครับ เหมือนใหม่ ขับขี่นิ่มๆเลยนะครับคันนี้คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะฮะอยู่ที่ 32,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนนะครับ มาได้เลยครับ